สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการวิถีใหม่สไตล์เฮลท์ครับรายการดีๆที่จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับวิธีในการดูแลสุขภาพวันนี้ไปรู้จักอุ้มบุญ อุ้มบุญคืออะไรและสามารถทำได้อย่างไรบ้างครับ ท่านผู้ชมครับอุ้มบุญหรือการตั้งครรภ์แทน คือการที่หญิงอื่นตั้งครรภ์แทนให้สามีหรือภรรยาที่ชอบด้วยกฎหมายซึ่งทางการแพทย์ชี้ว่าภรรยาไม่อาจตั้งครรภ์เองได้โดยทารกถือเป็นบุตรที่ถูกกฎหมายของสามีและภรรยาครับ ท่านผู้ชมปัจจุบันการอุ้มบุญในประเทศไทยเนี่ยสามารถทำได้ตามกฎหมายโดยให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์ต่อไปนี้ครับ สามีและภรรยาที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายที่สามารถมีบุตรได้และต้องการให้หญิงอื่นตั้งครรภ์แทนจะต้องมีสัญชาติไทยนี่แต่หากเป็นการแต่งงานต่างสัญชาติต้องจดทะเบียนสมรสมาแล้วไม่ต่ำกว่า3ปีครับ หญิงตั้งครรภ์แทนต้องไม่ใช่บุพการีหรือผู้สืบเชื้อสายของคู่สามีภรรยา หญิงที่ตั้งครรภ์แทนต้องเป็นญาติที่สืบเชื้อสายเดียวกับสามีหรือภรรยาแต่หากไม่มีญาติสืบเชื้อสายโลหิตสามารถให้หญิงอื่นตั้งครรภ์แทนได้นะครับ หญิงที่รับตั้งครรภ์แทนต้องเคยมีบุตรมาก่อนและหากมีสามีอยู่แล้วอ้าวต้องได้รับความยินยอมจากสามีของเธอด้วยนะครับไม่ใช่ไม่ขออนุญาตนะครับ การอุ้มบุญทำได้2วิธีครับคือการใช้ตัวอ่อนที่เกิดจากอสุจิของสามีและไข่ของภรรยาที่ประสงค์จะให้ตั้งครรภ์แทนหรือใช้ตัวอ่อนที่เกิดจากอสุจิของสามีหรือไข่ของภรรยากับไข่หรืออสุจิของผู้อื่นโดยห้ามใช้ไข่ของหญิงที่รับตั้งครรภ์แทนเด็ดขาดนะครับ ห้ามให้มีการรับจ้างตั้งครรภ์แทนหรือเพื่อประโยชน์ทางการค้าใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมครับการอุ้มบุญสามารถทำได้โดยปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ที่กำหนด ท่านที่สนใจก็สามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์คลังสื่อประชาสัมพันธ์ที่ขึ้นด้านล่างในขณะนี้นะครับ พบกับสาระดีๆกับรายการวิถีใหม่สไตล์เฮลท์ทาง NBT ช่อง 11 สำหรับวันนี้ผมดร.นิตินันท์ พันธวีต้องลาไปก่อนครับขอบคุณสำหรับการติดตามสวัสดีครับ